สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้นกล้าบ้าบอลวันนี้ก็จะมาคุยนะครับหลังเกมในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับเป็นคู่ดึกประจำคืนวันเสาร์เตะเวลาเที่ยงคืนครึ่ง ฟูแล่มนะครับเปิดบ้านเอาชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์นะครับโดยโรดิโกมูนิสเป็นพระเอกของงานนะครับยิงไปสองประตูเลยในวันนี้ให้ฟูแล่มนะครับว่าได้ชัยชนะที่สวยสดงดงามเลยในเกมวันนี้นะครับส่วนสเปอร์แม้ว่า week ที่แล้วจะผลงานดีกับวิลล่านะครับเปิดบุกชนะเข้ามา สี่ศูนย์ แต่วันนี้ฟอร์มย่ำแย่อีกครั้งหนึ่งแล้วก็พ่ายแพ้กลับบ้านไปนะครับส่วนรายละเอียดเกมวันนี้มีอะไรกันบ้างแล้วก็มาดูกันเลยดีกว่านะครับสิบเอ็ดตัวจริงวันนี้ฝั่งฟูแล่มเจ้าบ้านมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูแบนเลโน่กองหลังสี่คนมีคาวินบัสซี่จับคู่โทซินอาดาราบิโอโยแบ็กซ้ายแอนโทนีโรบินสันแบ็กขวาทิโมธีคาสตานกองกลางสามคนมีเจาปริญญาจับคู่ซาซาลูกิชกองกลางตัวลุกอันเดรสเปเรล่าปีกซ้ายเล็กอิวบี้ปีกขวาวิลเลียนส่วนศูนย์หน้าตัวเป้าโรดิโกมูนิสนะครับเรียกได้ว่าไม่มีปัญหาในการจัดทัพเลยนะครับสำหรับทางฟูแล่มก็เลือกผู้เล่นในฟอร์มที่ดีที่สุดเนี่ยลงในแต่ละตำแหน่งได้ตามสะดวกของมาโกซิวาเลยนะครับส่วนทางฝั่งท็อตแนมฮอสเปอร์มาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นกันผู้รักษาประตูจูลิโมวิคาริโอหลังสี่คนมีราดูดากูชินกับคู่คริสเตนโรเมโลแบ็กซ้ายเดสตินีโดกี้แบ็กขวาเปโดปอโรกองกลางสามคนมีปาร์ปมาตาซาจับคู่อิฟวิซูมาส่วนกองกลางรุกเจมส์แมทธิสันปีกซ้ายเบนนานจอห์นสันปีกขวาดิยันครูเซฟสกี้ศูนย์หน้าตัวเป้าซอนเฮงมินนะครับวันนี้เนี่ยปัญหาในการจัดทัพเนี่ยมีตำแหน่งเดียวคือข้างหลังนะครับคือมิกกี้ฟันเดอร์เฟนนะครับเจ็บจากเกมที่ชนะแอสตันวิลล่ามาทำให้วันนี้ราดูดากูซินกองหลังที่ซื้อมาใหม่ตอนมกราเนี่ยได้ประเดิมสนามเป็นตัวจริงเลยนะครับส่วนริชาร์ลิสันนะครับวันนี้มีข่าวดีคือกลับมาฟิตแล้วนะครับแต่ยังไม่ฟิตพอจะเป็นตัวจริงนะครับทำให้วันนี้เนี่ยใช้โครงชุดเดิมไปก่อนจากที่ชนะแอสตันวิลล่ามานะครับก็จะเป็นประมาณนี้ไปนะครับนอกนั้นถือว่าจัดเต็มเลยสำหรับอันเก้พอสเตโคกลูนะครับรูปเกมในวันนี้นะครับในส่วนของครึ่งเวลาแรกเนี่ยต้องบอกว่าเปิดมาฟูลแลมมาได้อย่างดุดันเลยนะครับก็ครองบอลบุกได้สุดทางตลอดเลยนะครับเป็นสิ่งที่ทางสเปอร์เนี่ยต้องบอกว่าช่วงแรกๆเนี่ยตั้งตัวกันไม่ติดเลยนะครับในช่วงประมาณ ยี่สิบ นาทีแรกของเกมก็มีโอกาสเนี่ยประมาณ สาม ครั้งเน้นๆนะครับครั้งแรกเปเรล่ายิงโรเมโรเนี่ยบล็อกจากหน้าประตูไว้ได้นะครับอีกครั้งหนึ่งลูกี้ชิงนะครับยิงไกลวิคาริโอเซฟแล้วก็ครั้งที่สามเป็นวิลเลียนได้ยิงแล้วก็วิคาริโอเนี่ยเซฟไปเช่นกันนะครับก็จะเป็นสามครั้งเนื้อๆเน้นๆนะครับแต่ความจริงนอกจากตรงนี้ที่นำมาพูดแล้วเนี่ยก็ยังมีเรื่อยๆปะปายนะครับในช่วงประมาณ ยี่สิบ นาทีแรกเนี่ยแต่ก็ถือว่ายังไม่สามารถแปรเปลี่ยนเป็นประตูได้สำหรับทางฝั่งฟูลแลมนะครับสเปอร์เนี่ยก็พอเล่นพ้น ยี่สิบ นาทีแรกไปได้แล้วเนี่ยดูจะดีขึ้นมาหน่อยนะครับ เพราะทีมเนี่ยพยายามจะมีดึงช้าผ่อนเกมลงมาบ้างอะไรเงี้ยนะครับเพื่อตั้งตัวให้ได้ซึ่งก็ดูจะทำได้ดีขึ้นตามลำดับมาเรื่อยๆนะครับแต่ก็ต้องบอกว่า จนแล้วจนรอดเนี่ยเป็นฟูแล่มที่เกมรุกเนี่ยจนตลอดครึ่งจบครึ่งแรกเนี่ยยังคงจะมาได้สุดทางแบบเรื่อยๆอยู่เลยนะครับถ้าดูสถิติในแง่ของการครองบอลเนี่ยครึ่งแรกสเปอร์ทำได้มากกว่านิดๆนะครับแต่ถ้ามาดูในรูปเกมแล้วเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นฟูแล่มที่ดีกว่าแบบค่อนข้างจะชัดเลยนะครับเปอร์เซ็นต์ครองบอลเกมนี้เนี่ยค่อนข้างหลอกตาเลยทีเดียวก็ว่าได้นะครับ เกมในครึ่งแรกเนี่ยตอนแรกคิดว่าจะจบด้วยการเสมอศูนย์ประตูต่อศูนย์อยู่แล้วนะครับเพราะว่าฟูแล่มเนี่ยโอกาสมีแต่ก็พอทำไปทำมาก็ค่อนข้างเปลืองนะครับแต่กลายเป็นว่าพวกเขาเนี่ยมาได้ประตูในช่วงก่อนจบครึ่งเวลาแรกนะครับนาทีที่สี่สิบสองเป็นจังหวะบอลขึ้นมาทางฝั่งซ้ายนะครับแอนโทนีโรบินสันเนี่ยเติมเกมรุกเข้ามาจากตรงนี้นะครับก็มีจังหวะได้เปิดนะครับแล้วเป็นโรดิโกมูนิสที่ถือว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยเขามีโอกาสอยู่ประมาณครั้งสองครั้งอยู่นะครับครั้งนี้ไม่พลาดก็ยิงเล่นทางเข้าไปผ่านวิคาริโอนะครับลูกนี้ออกนำไปก่อนนะครับฟูแล่มหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วก็เป็นว่าจบครึ่งแรกเนี่ยจบด้วยสกอร์นี้เลยนะครับฟูแล่มนำสเปอร์ที่ หนึ่งศูนย์ ถือว่าสเปอร์เนี่ยโอกาสเกมรุกพวกเขาก็มีนะครับไม่ใช่ว่าจะไม่มีเลยในช่วงครึ่งแรกก็ตามสไตล์บอลอันเก้นะครับที่เป็นบอลบุกแต่ต้องบอกว่าโอกาสครึ่งแรกของพวกเขาเนี่ยยังไม่ใกล้เคียงจะเป็นประตูเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับเป็นการยิงหลุดเสาเลยคานอะไรเงี้ยไปซะส่วนใหญ่นะครับซอนเฮงมินแมดดิสันอะไรเงี้ยมีโอกาสกันหมดเลยนะครับก็จบครึ่งแรกนะครับ หนึ่งศูนย์ อยู่ฟูแล่มนำส่วนเกมครึ่งหลังก็เปิดมานะครับต้องบอกว่าเกมสเปอร์เนี่ยค่อนข้างที่จะต่ำกว่ามาตรฐานแย่กว่าครึ่งแรกเกินคาดเลยนะครับเพราะว่าตอนแรกเนี่ยคิดว่าจะไปปลุกใจแล้วกลับมากันได้ดีกว่านี้แต่พอเล่นจริงๆแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าฟูแล่มเนี่ยที่ดูจะดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแล้วพวกเขาเนี่ยใช้เวลาแค่สี่นาทีเท่านั้นนะครับในการที่จะมาฉีกหนีเป็นสองประตูต่อศูนย์จากจังหวะที่คราวนี้เติมมาทางฝั่งขวามากนะครับเป็นคาสตานเนี่ยเติมมาตรงนี้แล้วได้เปิดซาซาลูกิชนะครับที่เข้ามาเติมในกรอบเขตโทษลูกนี้ก็มีจังหวะ อยู่ถูกที่ถูกเวลานะครับเข้ามายิงตรงนี้เข้าไปเป็นสองประตูต่อศูนย์นะครับถือว่ามาทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับลูกแรกซ้ายลูกสองขวาก็มาครบทุกทางจริงฟูแล่มวันนี้ก็มาฉีกหนีตรงนี้ได้แล้วหลังนั้นเนี่ยโมเมนตัมเทไปทางเจ้าบ้านเต็มๆนะครับสเปอร์เนี่ยมี ความที่แบบจะโดนแบบเพิ่มอย่างเดียวเลยก็ว่าได้นะครับในช่วงเวลาหลังจากนั้นเนี่ยวิคาริโอก็ได้ลูกเซฟเพิ่มด้วยจากคาสตานยิงนะครับนาทีห้าสิบเก้านะถือว่าเป็นเซฟที่สามในเกมนี้ไปนะครับครึ่งแรกเนี่ยก็งานชุกพอสมควรแล้วเพราะว่าจัดไปสองเซฟเลยนะครับ ส่วนพอเล่นไปเรื่อยๆแล้วนะครับใช้เวลาประมาณสิบนาทีนะครับฟูแล่มเนี่ยฉีกหนีเพิ่มอีกนะครับเป็น สามศูนย์ เรียกว่าลูกปิดเกมเลยก็ว่าได้จากจังหวะเตะมุมนะครับที่ฟูแล่มเปิดเข้ามาแล้วคาวินบัสซี่เนี่ยเก็บบอลได้นะครับแล้วหมุนยิงไปชนเสาบอลไปเข้าทางมูนิสนะครับที่จังหวะนี้อยู่ถูกที่ถูกเวลาชาร์จเข้าไปเป็นสามประตูต่อศูนย์แล้วก็ถือว่าหลังจากนั้นเนี่ยคือความจริงมีลูกสี่ด้วยนะครับที่ฟูแล่มควรจะได้จากปริญญาที่ยิงไกลแต่น่าเสียดายที่ไปล้ำหน้าคิมิเนสซะก่อนก็เนี่ยแหละครับความจริงมันควรจะไหลไปมากกว่านี้ด้วยซ้ำแต่พอเล่นไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยฟูแล่มก็เริ่มจะไม่ได้เร่งอะไรแล้วนะครับตามจังหวะเกมไปเรื่อยๆเพื่อรักษาสกอร์ส่วน สเปอร์เนี่ยก็ต้องบอกว่าเกมบุกพวกเขาก็ยังพยายามอย่างต่อเนื่องนะครับแม้ว่าครึ่งหลังจะเล่นไม่ดียังไงแต่ก็ยังคงสร้างสรรค์โอกาสได้เรื่อยๆนะครับสำรองที่ลงมาอย่างแวนเนอร์อะไรเงี้ยหรือว่าริชาริสันลงมาก็มีโอกาสยิงกันทุกคนนะครับแต่ก็อย่างอย่างที่ว่านะครับว่าวันที่มาตรฐานมันตกอย่างเงี้ยมันไม่ใช่นะครับใครจะยิงอะไรยังไงก็ไม่มาสักคนเลยนะครับแวนเนอร์ลงมาก็จะจ่อปล่อยไก่ไปทีริชาริสันด้วยเช่นกันนะครับหลุดเสาไปครั้งหนึ่งจ่อๆแล้วก็ พวกซอนเฮงมินกับอะไรพวกนี้นะครับช่วงหลังก็เล่นไม่ค่อยออกเท่าไหร่ก็โดนเปลี่ยนตัวออกไปนะครับแต่ว่า จนแล้วจนรอดก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพิ่มเติมนะครับในช่วงครึ่งเวลาหลังจบเกมเป็นนั้นว่าฟูแล่มเปิดบ้านเอาชนะสเปอร์ด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์นะครับสรุปสิ่งที่เห็นได้หลังจบเกมวันนี้นะครับก็เราพูดถึงทีมเยือนอย่างสเปอร์กันก่อนนะครับทีมใหญ่ก็ถือว่า เป็นวันที่ต่ำกว่ามาตรฐานที่เขาควรจะเป็นแบบโดยสิ้นเชิงเลยก็ว่าได้นะครับถ้าเทียบกับวันที่เจอวิลล่ามาเนี่ยถือว่าวันนั้นแจ่มแมวเลยนะครับถือว่า เล่นได้คนละเรื่องกับวันนี้เลยนะครับก็อย่างว่านะครับทีมในที่สี่ที่ห้าที่หกเวลานี้อย่างสเปอร์วิลล่าแล้วก็แมนยูเนี่ยยังมีความไม่สม่ำเสมอกันทุกทีมนะครับก็นี่แหละครับเป็นสิ่งที่ยังคงจะดำเนินอย่างต่อไปนะครับจากสิ่งที่เห็นในวันนี้สเปอร์ก็เป็นฝ่ายที่แพ้ไปนะครับวันนี้เนี่ยถ้าบอกว่า ใครเด่นหรือว่าใครแย่เนี่ยต้องบอกว่าวันนี้เนี่ย ภาพรวมจะออกไปทางแย่กันซะทุกคนเลยก็ว่าได้นะครับในแผงเกมรุกเนี่ยไม่ต้องสืบเลยเพราะว่ามันทุกคนเนี่ยคือหลุดฟอร์มกันหมดเลยนะครับตรงกลางอย่างปั๊บซาบิซูมาเนี่ยมีช่วงดีอยู่แค่ประมาณสิบนาทีโดยเฉลี่ยของเกมวันนี้ก็ว่าได้นะครับแต่นอกจากนั้นแล้วเนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะ dominance เกมในแดนกลางไม่ดีเลยนะครับปริญญาอะไรพวกนี้ของฟูลแลมดูจะทำได้ดีกว่าในวันนี้ไปนะครับก็เกมรับเนี่ยต้องบอกว่าการขาดฟันเดอร์เฟนไปอาจจะไม่ใช่ปัจจัยทั้งหมดซะทีเดียวนะครับในวันนี้เนี่ยเนื่องจากว่าสเปอร์เนี่ยผมมองว่ามันแผ่วแบบทั้งทีมเลยนะครับในวันนี้เลยจะบอกว่าฟันเดอร์เฟนขาดไปคนเดียวเนี่ยทำให้ทีมแกว่งก็ไม่ได้นะครับในมุมมองของผมวันนี้เนี่ยเพราะว่าดากูซินลงมาวันนี้ก็ไม่ได้แย่นะครับแต่มัน drop ทั้งทีมจริงๆก็ตามสภาพไปนะครับสเปอร์เนี่ยเป็นประมาณนี้ส่วนทางฝั่งฟูลแลมนะครับถือว่าเป็นช่วงที่พวกเขาเนี่ยต้องบอกว่าฟอร์มก่อนจะมาเกมวันนี้เนี่ยก็ดูจะเป็นช่วงที่เริ่มดีขึ้นแล้วนะครับกับการที่พวกเขาเนี่ยความจริงปัญหาหลักๆเลยนะครับคือฤดูกาลนี้เขายังหาศูนย์หน้าแทนที่ของมิโตรวิชไม่ได้นะครับแต่พอช่วงหลังเนี่ยคือมีโรดิโกมูนิสนะครับที่พวกเขาเนี่ยสลับสับเปลี่ยนมาใช้นะครับความจริงฤดูกาลนี้เขาลองลาอูฮิมิเนสรวมไปถึงพวกอาร์มันโดโบย่าที่ยืมมาจากเชลซีเนี่ยลองอะไรกันหมดแล้วหมุนๆกันลงสุดท้ายไม่ลงตัวสักทีนะครับมาลงที่เนี่ยนะครับโรดิโกมูนิสที่มาลงในช่วงหลังๆนะครับแล้วก็กลายเป็นว่ามันลงตัวนะครับมาเป็นช่วงขาขึ้นของฟูลแลมเลยวันนี้เขาก็สานต่อฟอร์มต่อเนื่องได้ดีนะครับมูนิสเนี่ยคือเจ็ดเกมหลังเนี่ยสถิติของเขาคือซัดไปเจ็ดลูกนะครับเนี่ยแหละครับคือพออะไรมันลงตัวแล้วนะครับจุดที่ขาดความจริงบอลเนี่ยขาดมิโตวิชไปบอลเขาไม่ได้เสียทรงอะไรเลยนะครับคือมันมีทรงเดิมอยู่แล้วปริญญาอะไรเงี้ยเป็นคลาสผู้เล่นที่กองกลางของเกมได้ดีนะครับเกมรับก็ไม่ได้แย่อะไรเนี่ยเสริมบัสซี่มาอย่างเงี้ยปีนี้นะครับมีโตซินดาราบิโยโยตัวเก่าอยู่ก็ มีเรโน่ประตูที่ถือว่าเติมตรงนี้ก็ถือว่าเหนียวอยู่แล้วเมื่อปีที่แล้วนะครับพอ มีมูนิสมาตรงเนี้ยเริ่มลงตัวในช่วงเกมที่ผ่านมาเนี่ยผลงานก็มาดีขึ้นชัดเจนนะครับอย่างวันนี้เนี่ยก็เหมือนกับเป็นวันที่ปลดล็อกอีกเกมนึงนะครับมูนิสซัดไปอีกสองถือว่าเป็นวันที่ฟอร์มแจ่มวันหนึ่งของเจ้าตัวเลยก็ว่าได้นะครับจากตอนแรกเนี่ยที่ดูจะโอกาสเรื่องกันนะครับมูนิสในช่วงแรกๆแต่พอทำได้ปุ๊บเนี่ยก็คลายความกดดันแล้วก็เป็นวันที่ถือว่ายกเป็น man of the match ให้เจ้าตัวได้แบบไม่ต้องสืบเลยก็ว่าได้นะครับยิงสองแบบนี้สำหรับมูนิสนะครับส่วนสถานการณ์ตารางคะแนนทิ้งท้ายก่อนจากลากันไปแล้วกันนะครับวันนี้สเปอร์ยังคงอยู่ที่เดิมที่ห่างตารางคะแนนนะครับเตะยี่สิบแปดนัดมีห้าสิบสามคะแนนสิ่งที่ต้องทำก็คือไปแช่งแอสตันวิลล่าในวันพรุ่งนี้ต่อนะครับที่จะเจอกับทางเวสต์แฮมนะครับให้เขาไปแพ้ซะจะได้ลุ้น top four เนี่ยได้อย่างต่อเนื่องต่อไปนะครับส่วนทางฝั่งของ ฟูแล่มนะครับก็เกมวันนี้ขยับขึ้นมานะครับที่สิบสองของตาราง ก็ถือว่าโอเคนะครับอยู่กลางๆต่อไปเล่นไม่มีความกดดันอะไรแล้วหนีตกชั้นก็น่าจะยากแล้วนะครับมีสามสิบแปดแต้มปกติการันตีรอดเนี่ยคือสี่สิบนะครับก็ถือว่าอาจจะไปเรื่อยๆแล้วนะครับไปหวังพื้นที่คอนเฟอเรนซ์อะไรเงี้ยอาจจะพอเป็นไปได้นะครับเพราะตอนนี้เนี่ยห่างประมาณที่เจ็ดที่แปดเนี่ยถือว่าประมาณห้าคะแนนอะไรประมาณนี้เองนะครับตอนเนี้ยเล่นไปไปหวังตรงนั้นได้อยู่นะครับก็ถ้ามูนิสสานต่อฟอร์มตรงนี้ได้ต่อเรื่อยๆเนี่ยก็มีลุ้นไม่มากก็น้อยทีเดียวนะครับสำหรับทีมของมาโกซิลวานะครับสเปอร์ก็ถือว่าไปแช่งพวกเนี้ย ติดตามเลยนะครับวิลล่าว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปเพราะว่า ทีมอะไรพวกนี้แบบวิลล่าแมนยูเงี้ยแช่ง ลุ้นได้อยู่นะครับชั่วโมงนี้มันก็ไม่ได้แย่อะไรทีเดียวนะครับสเปอร์ก็ถือว่าเป็นวันที่แย่วันหนึ่งนะครับก็ move on กันต่อไปแล้วก็พักเบรกทีมชาติในอาทิตย์หน้าด้วยนะครับก็ถือว่าสบายชิวๆไปนะครับสเปอร์ไม่ต้องคิดอะไรมากกันนะครับก็การคุยหลังเกมคู่นี้เป็นประมาณนี้ไปนะครับขอบคุณทุกคนที่ฟังมาจนจบคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกล้าบ้าบอลในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้ หมดเวลาแล้วขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่สวัสดีครับ